อ่านะคะก็
มีนี่ไง
สวัสดีนะคะ
นี่ไงครับ นี่คืออะไรอ่ะ
วันนี้พาน้องมุกตาติดสติกเกอร์นะคะ ฝาผนังเนาะอันไหนมันลอกเข้ากับซ่อมแซมใหม่นะคะให้มันดูดีให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ
เอ้ย
นะคะอย่างน้อยก็
นี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวดูเดี๋ยว
นี่ กอง
อืม
ไอ้ที่ไทยแต่
ต่อกันเลย
แต่เลย
เอามา
แม่เต็กตองเก้า
เอาเดี๋ยวมา อันนี้มากับแม่กันเร็ว
อุ้ย
เอา วอลเปเปอร์กับน้องมา
เบอร์แน่นอนกัน ได้หนึ่ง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 
อันนี้คือของห้องนอนนะคะอันไหนที่มันลอกนะคะหรือว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงปังลงปัง
อาทิถ่ายไปโรงเรียนก็จะไปได้เห็นอย่างด้าเถื่อนะคะ
มี มีกอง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 แนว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 
อืม
แนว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 
อืมดูกัน อ่า
นี่ครับ
เราจะต้องเคลียร์ห้องนอน
มีกองมีกอง
ก่อนที่จะเอาเตียงเข้ามานะคะ
ว้า
อืม
ไม่ใช่เย้บ้าตาตาจุจุจะ
อืม
ตกว่า
ตอนนี้เดียวก็ทำห้องน้ำไปเนาะ
หนึ่ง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 
มาเก็บตัวไหนที่มันหนูแบบเก้าอี้แม่เร็ว
นะ
อันนี้มันไม่สวยนะคะที่มันแบบ มันเงงเนาะ ไอ้อย่างมันมันเงงอย่างที่ เอ้ยอะไรมันเงงเนาะ
หนึ่ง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 
อย่างนี้แหละค่ะมันเงง
มันเงยมันมันเงยมันเหลือเรื่องดัง
อ่าใช่มันได้ดัง ตัดขวางไหม ดูหลบสิ เดี๋ยวแม่ก่อนเร็ว
ตกตก ว่าตกตัว
เอฟซี โอซาเบิ้งไฮเอลเนี่ยเด้อ
ตกตัว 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 ตกตัวตกตัว ไม่อยากเอาอีกอ่ะ
พอก่อนลูกอย่าเพิ่งพื้นอย่าเพิ่งพื้น
ไม่อยากเอากอง ไม่อยากเอากอง
เดี๋ยวมันยังไม่หมดลูกให้มันหมดก่อนให้มันหมดก่อนลูก หนู ตา เบสอะ
อยากเอากอง
มันยังเอาออกไม่ได้ลูกมันอยู่ข้างใน มันจะทั้งอย่าฟังเดี๋ยวมันไม่ได้ยับ อาจจะเป็นวุ่นวุ่นไว้ไว้เนาะนะคะ
เราตกว่า
ถ้าไม่กวนพ่อก็กวนแม่นะคะ เอากวนแม่ดีกว่าเพราะพ่อปูกระเบื้อง
ดีกอง ดู
นี่นะคะอีเอ้ย
หายใจจะรักก็ตื้อ
เพิ่นกระเฝ้าจังนึงห้าวกระเฝ้าจังนึงเนาะนะคะคนละเวียกคนละอย่างกันเนาะ
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
จะทำอะไรน่ะ
ยอมไหม ยอมไหมยอมไหม
อ๋อเจ้าเนี่ย
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม ไม่เอาเหรอ
อืมเอาอะไรกับใครคะ ตัวนี้น้องมุกตา
จะจะซาตับตักว่า
ทำผนังไม่สวยนะคะ เก็บก่อน
แล้วจะตื้อจะตายใช่เลย ตุ๊ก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 
อืม ก็ยังก็ไม่ได้มีฝีมือสนิทดีหรอกค่ะนะแต่เราก็พอทำได้อยู่เนาะ นะคะซอยๆกันนะคะปฏิภาณให้เพื่อนอะไรเพื่อกับ เพื่อกับเมื่อยเนาะ หัวนะคะ อืม หนูอย่าทำอย่าอย่าตรงนี้สิ อันนี้ก็เหลือจากของผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งให้เราตอนนั้นนะคะมันเหลือเยอะเนาะ อะไรอีก เดี๋ยวแม่จะปิดกล้องแล้วนี่ แล้วเราก็จะตีเด็กนะคะ เดี๋ยวลูกอย่าพลาดอย่าพลาดมันที่บาดมือแหม มาเอาบาดแม่ก่อนมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวจะบอกบาดเดี๋ยวเดี๋ยว เอามา เอามา โอ้ยนอนบาดซะเนาะจะได้เศร้าลิ้นแล้วบัดนี้บาดซะเนาะ เห็นปะ บาดกับพี่จบมันมาจบกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ว่าฟังพ่อก็จะเป็นซี่แหละ
อืมอืมอืมตีซีตี
อ่า ใครมาเขียนผนังเนี่ยเอาถ้าใครไม่เขียนผนังมันก็ไม่ได้ติดใหม่ สกปรกมากน้องตาล
สีใจไปไอใจไป
อืม
เออหัวไหม
ไม่ต้องโอ้ยมาขอหัวแม่เลย
ตื้อตื้อตื้อใจใจ ตื้อตื้อตื้อใจ
อืมอย่าทำลูก
ใจ
โอ้ปิดกล่องกันเด้อ สิบายเพื่อพักเนี่ยตอนนี้อยู่เนี่ยหนากล่องอยู่ ว่ามวนก่อน อืมอย่าทำลูกนะคะ ถ้าหลังกล่องลองดูนะคะ ฆ่าทิ้งเลย เอาแล้ว
มีกล้อง
วันนี้รอดเพราะมีกล้อง
มีกล้องกัน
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 แต่ถ้าไม่มีกล้องล่ะคะ
ใครมีกล้อง
ตายเนาะ ไม่อยากจะตีไหมไม่มีกล้องเนี่ยอยากจะตีเลยนะคะ ตีแบบไม่ยั้งเลยนะคะ เฮีย เฮีย ไผ่ลานไผ่กระซัง ตีโลดตีโลด อืม เรียบร้อยแล้วเอามาขอมีดเลยค่ะ มาคุณลูกขา ขอมีดเลยค่ะ มาเร็ว ไม่ซีเรียสแล้วเนี่ย
เอาไป เอา
อืม
เอาไป
อืม เนื้อนี่ผัดประหยัดเนาะ น้องมุกตาคนโก โกปะ คนใจร้อนมาติดไม่ได้นะคะ งานมันก็จะกระลืดกระลาดจังหน่อยเนาะนะคะภาษาไม่หรอก มาเสร็จละ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะปิดปิดมุมบนก่อนนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะลอกลงมาอีกเนาะ อืม
อย่าแต่
ปิดมุมบนนิดนึงนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวมัน เวลามันอ่ามันอะไรนะ มันหลอกมากก็จะหายตรงเกง อืม ใช่คือออกตา งานก็ต้องทำ ลูกก็ต้องเลี้ยง เอา ด้วยย่ำนี่ด้วยย่ำไหน
ตายทางเลี้ยว
อันนี้ไปตัวเมซี่ฟังเด้อ ถ้าอยากให้ซี่หัวยากยาก นะคะยากจริงๆยุ่งยากจริงชีวิตนะคะ อ่า
Udah ya.
เอาสมัยเก่าออกมาเออ ห้ามตี
เจ็ด
นะคะก็
ไอ้นี่
เป็นนำมาเรียบร้อยนะคะ อ่า เราจะติดเพิ่มอีกเนาะนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แอลก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มุกตาบาเบิร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย